ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้จะมา พาดูข้างใน ชิ้นส่วนข้างในโช้คนะ Honda Wave นะ อันนี้เป็นของแท้ติดรถนะครับ อันนี้ก็รื้อสปริงอะไรออกไปหมดแล้วนะพอดีมันรั่วนะน้ำมันออกนะนี่ว่าจะผ่าดูว่ามันมันซ่อมได้ไหมแล้วข้างในมันมีชิ้นส่วนแบบมันทำงานแบบไหน มันจะถอดออกได้ไหมนะ ตอนแรกผมก็พยายามตีออกนะตีออกมันไม่ออกนะครับ ผมก็เลยเอาอันนี้ตัดออกนะ ตรงนี้นะตัดตรงนี้ออกนะ มันก็หลุดออกมาอย่างนี้นะ หลุดออกมานะ ตอนนี้หลุดออกมาอย่างนี้นะครับ ผมดูนะตรงนี้นะ ผู้ชมดูนะ ข้างในนี้มันก็จะเป็นน้ำมันนะน้ำมันแล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะ มันจะเป็นลักษณะ เป็นปลอกสวมกันอยู่นะสองชั้นนะ ชั้นแรกก็คือไอ้ตัวเหล็กแป๊บตัวนี้นะ เหล็กแป๊บตัวนี้ก็จะมีความหนาอยู่ประมาณทักน่าจะ2 มิลเนาะ แล้วก็จะมีไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวบูทตรงนี้นะ ไอ้นี่ก็หนาอยู่ประมาณน่าจะ4 มิลนะมันก็จะสวมอยู่ในแป๊บตัวนอกนี่เนาะ แล้วก็ตัวแกนนี่ก็จะสวมอยู่ในรูตัวบูทตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ ตัดออกมาแล้วก็ยังดึงออกมาไม่ได้นะ ก็ยังดึงออกมาไม่ได้ มันติดอยู่ตรงนี้นะ คาดว่าไอ้บูทตัวเนี้ยนะ มันน่าจะอยู่ ถึงบริเวณตรงนี้นะถึงบริเวณตรงนี้นะ น่าจะมีหัวน็อตอยู่ตรงเนี้ยหัวน็อตตัวนี้นะน่าจะติดบูทตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ มันสวมกันอยู่ตรงเนี้ยนะเห็นไหมนะครึ่งหนึ่งเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องตัดตัวนี้ออกอีกทีหนึ่งนะเพื่อให้มันหลุดออกมานะ แล้วก็จะผ่าตัวนี้ออกนะ เพื่อว่าจะดูซีลนะซีลน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ดูว่าซีลมันอยู่ยังไงนะ จะผ่าดูเฉยๆนะสรุปว่ามันซ่อมไม่ได้หรอกนะถ้าใครคิดจะซ่อมนะ รุ่น ติดรถมานะ มันซ่อมไม่ได้นะคือรั่วแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ จะผ่าดูเฉยๆว่ามัน เป็นยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวจะตัดตรงนี้นะตัดตรงนี้ออกนะเพื่อที่จะถอดแกนนะแล้วก็จะผ่าตรงนี้ออกนะ เพื่อที่จะได้ดู ซีลตรงนี้เนาะโอเคนะครับผม มา ตัดกันต่อนะ มาดูกันต่อนะตอนนี้ก็ผ่าออกมาแล้วนะครับดูนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะ นี่ก็จะมีสปริงนะสปริง ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยหัวลูกสูบนะ ลูกสูบ ลักษณะหัวลูกสูบก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะ ให้น้ำมันมันวิ่งเข้าวิ่งออกนะวิ่งเข้านี่ออกด้านข้างนะ ก็จะมีเหมือนมีแหวนอยู่ตรงเนี้ยนะเนี่ย เหมือนน้ำมันเข้ามาตรงนี้นะ เวลามันวิ่งขึ้นนะเวลามันวิ่งตู้ขึ้นมานะน้ำมันก็จะเข้ารูตรงนี้นะ แล้วก็จะซึมออกมาตามแหวนตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้มีแหวนอยู่นะครับมีร่องแหวนอยู่นะ ประมาณนี้นะ สปริงก็จะอยู่ในเบ้ารูตรงเนี้ยนะเบ้าเนี่ยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะฮะ โล่งๆนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบูชตัวนี้นะบูชตัวนี้นะ เนี่ย บูชตัวเนี้ย เนี่ย บูชตัวเนี้ยมันก็จะ สวมอยู่ในเนี้ยสวมอยู่ในเนี้ยนะ ก็น่าจะอยู่ถึงประมาณตรงนี้นะ ตรงนี้ถึงตัวเนี้ยนะ แล้วก็แกนนี่ก็จะอยู่ในบูชตัวนี้นะโอเคแล้วก็ใต้บูชตัวนี้นะใต้เหล็กตัวนี้ตัวนี้เป็นเหล็กนะเหล็กหนาประมาณ4 มิลบ้างเนี่ยนะ แล้วก็จะมีลูกยางตัวนี้เนี่ยสำคัญเลยตัวนี้แหละ อันนี้เป็นยางนะเป็นยางนะลูกยางนะ เนี่ยเป็นยางเนี่ยตัวเนี้ยที่ว่ามันน้ำมันรั่วไม่รั่วก็ตรงนี้แหละนะ ถ้าตรงนี้หลวมนะ หรือว่าแกนมีรอยนะมันก็จะเสียดสี ลูกยางข้างในเนี่ยเป็นรอยนะน้ำมันก็จะซึมออกมาหรือไม่ก็อาจจะซึมออกด้านข้างบนตรงนี้นะ ใต้ลูกยางก็จะมีแหวนตรงนี้นะ แหวนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะโค้งๆเนาะ มันก็จะงับอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นปลอกตัวนี้นะ นี่ฮะมันจะตีปากให้นะปากให้งับงับงุ้มไว้นะงุ้มงับงุ้มไว้นะ ล็อกแหวนตรงนี้ไว้นะ มันจะ เวลาถอดถ้าจะถอดซ่อมหรืออะไรเนี่ยต้องงัดปากตัวนี้นะ งัดปากตัวนี้เพื่อที่จะให้ มันไม่ออกหรอกครับงัดยังไงก็ไม่ออก ถึงเราจะงัดปากตัวนี้ออกนะ งัดปากตัวนี้ออกก็ตีไม่ออกเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะมันแน่นมากนะไอ้ตัวเหล็กตัวเนี้ย ตัวเหล็กตัวนี้ซึ่งมันสวมอยู่ในเนี้ยเนี่ยสวมอยู่ในรูเนี่ย มันแน่นมากนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ โครงสร้างนะ โครงสร้างข้างในนะ โชคเวฟ100 เวฟ110 i นะตัวนี้นะของแท้ติดรถมานะครับโครงสร้างข้างในเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะผมให้ดูนะ อันนี้ของกิ๊กก๊อกเนี่ยของกิ๊กก๊อกนะนี่นะ ของกิ๊กก๊อกอันนี้ซื้อมา200 บาทอันนี้นะ200 บาทนะ <laughs> โครงสร้างข้างในมันมีอะไรเนี่ยนะ <laughs> ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ผมถอดดูแล้วนะ ข้างในมันเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ก็คือคู่กันนั่นแหละผมถอดให้ดูนะเนี่ย ข้างในมันไม่ได้ใส่อะไรมานะครับ ไม่มีน้ำมันไม่มีสปริงไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย อันนี้ของกิ๊กก๊อกนะเนี่ยสังเกตดูเวลาซื้อนะของแท้ของเทียมนะของดีไม่ดีนะ ดูจากตรงนี้นะเนี่ย ของอันนี้ของราคาถูกมันก็จะเป็นเนี่ยงานมันจะ เดี๋ยวนะผมก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกันนะ คือมันบางๆอ่ะบางๆแล้วก็เนี่ยนะ ดูของแท้นะของแท้ของดีอ่ะของเกรดดีเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย เห็นไหม ต่างกันไหม แล้วก็ไอ้หูเนี่ยหูตรงเนี้ย มันจะแน่นนะ ถ้ามันมียางติดอยู่เนี่ย มันจะแน่นมากนะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย มันจะลุ่มหลวมนะครับเนี่ย เอามือดันออกก็ออกนั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะเป็นแนวทาง ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อนะจะซื้ออย่าไปซื้อของถูกนะ ซื้อของที่มันมียี่ห้อนะของแท้หรือของ อะไรก็ได้ที่ดูจากร้านที่เราเชื่อถือได้นะซื้อตามร้านก็น่าจะดีนะซื้อออนไลน์ก็ มันก็เสี่ยงนะไม่รู้ว่ามันประมาณไหนนะรับประกันหรือเปล่าโอเคครับ จบเนาะแค่นี้แหละสวัสดี